เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งพารวยครับผมช่องครูโด่งพารวยถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่จัดทำขึ้นเพื่อคุยเกี่ยวกับเรื่องราคาเหรียญ บ้างแต่ว่าเราจะเน้นไปที่โฟกัสไปที่ธนบัตรนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆพี่น้องเห็นนะครับช่องแต่ละช่องที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรนี่จะค่อนข้างน้อยหวังว่าช่องครูโด่งพารวยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธนบัตรแล้วก็ราคาของธนบัตรนะครับว่าธนบัตรแบบนี้ ลักษณะนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่าเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญ เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงธนบัตรอีกหนึ่งชนิดราคานะครับก็คือธนบัตรที่ชนิดราคาห้าสิบบาทสำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับครูโด่งก็ยังเชื่อว่าอยู่ในมือเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆคนหลายๆท่านแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องจะทราบกันหรือไม่ว่า จะมีลายน้ำพิเศษซึ่งลายน้ำที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับซึ่งธนบัตร ชนิดนี้ผ่านมาสามสิบกว่าปีนะครับผ่านมา สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปีปัจจุบันนี้ราคาธนบัตรแบบนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับจะเป็นธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาท หรือเราจะเรียกกันว่าแบงค์ห้าสิบบาทลายน้ำสมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยนะครับทรงเจริญพระชนมายุเก้าสิบพรรษา ธนบัตรชนิดนี้ง่ายๆครับแค่ดูตรงนี้เฉยๆเนี่ยลายน้ำจะเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับซึ่งถูกผลิตมาแล้วก็ถูกนำมาจำหน่ายจ่ายแลก เมื่อวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้ากันยาตุลานะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสามพอผลิตเยอะก็นำออกมาใช้เป็นระบบหมุนเวียนนะครับมาดูข้อมูลกันคร่าวๆสำหรับ ธนบัตรชนิดนี้ครับ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่านะครับทรงเจริญพระชนมายุเก้าสิบพรรษาในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย เห็นสมควรนะครับออกธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาห้าสิบบาทนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรตินี่ครับผมแล้วก็เป็นธนบัตรที่ครูโด่งยังคิดว่า น่าสะสมเอาไว้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาไม่แรงด้วยเดี๋ยวมาดูลักษณะของธนบัตรคร่าวๆนะครับ ลักษณะของธนบัตรนะครับก็ด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับธนบัตรแบบที่สิบสามนะครับด้านหน้าก็ในหลวงรัชกาลที่เก้า นี่ครับผม แล้วก็มีด้านหลังนี่ครับมีตาครุฑมีลายน้ำสมเด็จย่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับ สมัยก่อนนั้น ราคาถ้าเป็นออกมาใหม่ๆนะครับออกมาใหม่ๆนี่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ ห้าสิบบาทอีตอนที่มีการจำหน่ายจ่ายแรกนะครับอยู่ที่ห้าสิบบาทตอนนี้ก็มีทั้งที่เป็น ยู เอ็น ซี แล้วไม่ใช่ ยู เอ็น ซี นะครับ ถือว่าเป็นธนบัตรที่หายากอีกหนึ่งฉบับแล้วที่สำคัญราคาไม่แพง สมัยก่อน ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี พูดถึงเรื่องราคาเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาถ้าเป็นเรื่องราคา ยู เอ็น ซี นี่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่สมเด็จย่านะครับจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเฉลี่ยแล้วสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาท ที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้ แล้วยังสภาพยังสวยอยู่ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่คือราคาที่เขาเล่นกันอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ถือว่าเป็นธนบัตรอีกชนิดหนึ่งที่ราคาไม่แรงนะครับในกลุ่มนักสะสมแต่ถ้าเกิดเป็นตามตลาดนัดครูโด่งเคยเห็นว่าเขาจำหน่ายกันถึง สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสำหรับธนบัตรที่ผ่านการใช้นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดคนไหนมีธนบัตรชนิดนี้นะครับจะได้ทราบนะครับว่าปัจจุบันนี้เขาเล่นกันอยู่ที่ไรหรือว่าถ้าราคายังไม่สูงไม่แพงไม่แรงก็เก็บเอาไว้ได้นะครับลายน้ำสมเด็จย่านะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มของ แฟนคลับครูโด่งพารวยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องโดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.